ฉีดผมน้องไหมผมผมหัวลูกหัวไอผมน้องเนี่ยเรียกว่าหมอยอันนี้เป็นสเปรย์ผมไม่ใช่สเปรย์สเปรย์ผมมีทั้งหมดสามกลิ่นกลิ่นแรกนะครับเบอร์สี่สิบสอง สี่สิบสองเนี่ยมีความเชื่อว่าเป็นเบอร์มงคลมงคลอะไรแม่สี่สิบสองไม่มงคลเป็นเบอร์มงคลสี่สิบสองเป็นเบอร์เจรจาลูกกลิ่นนี้เองเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นเริ่มต้นด้วยกลิ่นจัสมินเป็นกลิ่นดอกไม้แล้วจะเป็นกลิ่นพวกปวกสนนานาพันธุ์ทำให้รู้สึกเหมือนเป็นผู้ใหญ่มีอายุที่แอบยั่วยวนหน่อยๆดูฟาดเรียบทุกรายนี่เลยกลิ่นที่สองเบอร์หกสิบสามเลขมงคลเบอร์หกสิบสามเป็นเลขแห่งความเฉลียวฉลาดชาญฉลาดเรื่องสมองแล้วก็ให้กลิ่นโน้ตแรกเป็นวานิลาแล้วมันจะแบบได้กลิ่นตอนไปปลายเป็นกลิ่นเบอร์รี่แคนเบอร์รี่ citrus เออเป็นกลิ่นหวานๆเปรี้ยวๆดูเซ็กซี่แบบมีชั้นเชิงอีกอันนึงคือกลิ่นเบอร์ห้าสิบหกเลขมงคลนี่สิแม่ถึงมงคลห้าสิบหกกลิ่นมงคลเลขห้าสิบหกเบอร์แห่งความสำเร็จนะครับแล้วกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นคุณหนูคุณนายมากเปิดหัวมาด้วยกลิ่นวานิลาแล้วเป็นกลิ่นเบอร์รี่ทั้งชุดดูสดใสล่าเริงตอแหลนี่กลิ่นนี้ดูคุณหญิงคุณนายดูคุณหนูช่วยอะไรช่วยหอมน้ำหอมก็ต้องช่วยหอมนะคะไม่ได้บำรุงอะไรทั้งนั้นบอกก่อนนะคะไม่ได้เกิดมาเพื่อบำรุงเกิดมาเพื่อให้หนังหัวเราเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นเหม็นสาบมากฉีดตัวได้นะฉีดผิวได้ด้วยคือหนูอาบน้ำเสร็จนะลูกหนูฉีดผมฟึดหนูฉีดไปที่ตัวเลยนะช่วยฉีดบางๆที่ตัวแล้วก็เอาเอาผ้ามาเช็ดออกอุ้ยกลิ่นหอมติดเลยเธอติดตัวเลย